พี่น้อง
พี่น้อง
ข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่ง
ตอนนี้ พายุไต้ฝุ่นเข้าประเทศไต้หวันเดี๋ยวสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่ง
สภาวะอากาศมันบ่แน่นอน หว่าง 2 ชั่วโมงที่แล้วเด้อ
เด้ อ ไปเบิ่งพายุไต้ฝุ่นพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็นบ่
มื้อนี้พยากรณ์อากาศว่า
ลมแฮงขนาดนี้หน้าบ้านเฮาเด้อนี่
จะตก จะตกอีหลีพี่น้องมื้อเช้า
พุ่นน่ะ
พาหมู่เจ้ามาเบิ่ง
ลมแฮง
มื้อเช้านี่ข้อยถ่ายตอน
เบิ่ง ฝนตกพี่น้องพุ่นน่ะใบไม้ต้นไม้ต้นไหล
โมง ตอนนี้ประมาณ
เบิ่ง สภาพ
2 ชั่วโมง
อากาศข้างนอก
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงชั่วโมงกว่า
พาพี่น้องมาเบิ่ง พายุไต้ฝุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้ยลมแฮงขนาดเลย
สภาพอากาศ พายุ
พุ่นน่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้ยามยามมื้อเช้านี้ข้อยถามซื้อมื้อนี้
พายุไต้ฝุ่นพี่น้องลมแฮงขนาดพุ่นน่ะเบิ่งถนน
มื้อเช้านี้
เบิ่งถนนฝนตกโอ้ย
2 ชั่วโมงที่นี่เนาะ
ฟ้ากะเหลี่ยมแมบแมบเดี๋ยวเขาจะเข้าบ้านก่อนเด้อพี่น้อง
คือมืดฟ้ามัวดินลมแรงฝนตก
เสียว
เพราะว่าพายุเข้า
มาถ่ายความคืบหน้าให้เบิ่ง
แต่ว่าตอนนี้
ข่าวสารประจำวันเด้อพี่น้อง
แดดออก
พายุเข้าไต้หวันนี่ ลมฝนตก แห้งขนาดเลยนี่เอ้ย
หน้าบ้าน มิดจริงๆบ่มีฮอดลม
เอาซ้ำนี่ละเด้อ
บ่มีฮอดฝนมาเบิ่ง
ฟ้าฮ้องเสียว
หน้าบ้าน
พี่น้อง
สถานการณ์
ตอนนี้ พายุไต้ฝุ่นเข้าประเทศไต้หวัน
ตอนนี้เราก็จะได้
เดี๋ยวสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่ง
ทำ ทำความสะอาดแล้วพี่น้อง
เด้ อ ไปเบิ่งพายุไต้ฝุ่นพี่น้อง
น้องข้อย เพิ่นก็จะเข้าสู่ใน
พุ่นน่ะเห็นบ่ ลมแฮงขนาดนี้หน้าบ้านเฮาเด้อนี่
จะมาทำความสะอาดแล้วพี่น้อง
พุ่นน่ะ
หลังจากพายุฝนเข้าแล้ว
ลมแฮง เบิ่ง ฝนตกพี่น้องพุ่นน่ะ
กินหกตกเด้อพี่น้องตกแบบ
ใบไม้ต้นไม้ต้นไหล เบิ่ง
เดี๋ยวเขาจะ
สภาพอากาศข้างนอก พาพี่น้องมาเบิ่ง
บ่มีหม้อง
พายุไต้ฝุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้ยลมแฮงขนาดเลย พี่น้อง ตอนนี้ พายุไต้ฝุ่นเข้าประเทศไต้หวัน เดี๋ยวสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งพายุไต้ฝุ่นพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็นบ่ ลมแฮงขนาดนี้หน้าบ้านเฮาเด้อนี่ พุ่นน่ะ ลมแฮง เบิ่ง ฝนตกพี่น้องพุ่นน่ะใบไม้ต้นไม้ต้นไหล เบิ่ง สภาพอากาศข้างนอก พาพี่น้องมาเบิ่งพายุไต้ฝุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้ยลมแฮงขนาดเลย พุ่นน่ะ พายุไต้ฝุ่นพี่น้องลมแฮงขนาดพุ่นน่ะเบิ่งถนน เบิ่งถนนฝนตกโอ้ยฟ้ากะเหลี่ยมแมบแมบเดี๋ยวเขาจะเข้าบ้านก่อนเด้อพี่น้อง เสียว มาถ่ายความคืบหน้าให้เบิ่งข่าวสารประจำวันเด้อพี่น้อง พายุเข้าไต้หวันนี่ ลมฝนตก แฮงขนาดเลยนี่เอ้ย เอาซ้ำนี่ละเด้อ ฟ้าฮ้องเสียว พี่น้อง ข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่ง สภาวะอากาศมันบ่แน่นอนอีหลีเนาะ หว่าง2 ชั่วโมงที่แล้วเด้อ นี่ มื้อนี้พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตก กะตกอีหลีพี่น้องมื้อเช้านี่ บัดนี้ข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่ง มื้อเช้านี่ข้อยถ่ายตอน 7 โมง ตอนนี้ประมาณ 3 โมงชุ่ม คิดว่า 2 ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆ ซะ สภาพอากาศเปลี่ยนเป็นแบบใดพี่น้อง เดี๋ยวพาหมู่เจ้าไปเบิ่ง เบิ่ง ณ ตอนนี้ ประตูบ้านเปิดกับมื้อเช้าสถานที่หม่องเดียวกันเด้นี่พี่น้อง มื้อเช้านี่เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า บ่แม่นมื้อเช้าดอก หว่าง 2 ชั่วโมงที่แล้วเนาะ มืดฟ้ามัวดิน ลมแฮง ฝนตก ข้อยว่าพายุเข้า ลมข้างหน้าบ้าน แต่ว่าตอนนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง แดดออก เบิ่งดู แดดออก หน้าบ้านเป็นไง มิดอิงติ่ง บ่มีฮอดลม บ่มีฮอดฝน มีแต่แดด เบิ่ง หน้าบ้าน สถานการณ์ บัดนี้เฮาก็จะได้มาชำระทำความสะอาดนะพี่น้อง เบิ่ง หมาน้อยข้อย เพิ่นก็อยากเข้าซีนนำหมู่ เฮาก็จะมาทำความสะอาดละพี่น้อง บัดนี้ หลังจากพายุฝนเข้าแล้ว โอ้ย สภาพนี่ก็จะเป็นฮกๆ เลยเด้อพี่น้อง อุปกรณ์ก่อสร้างบ่ทันได้แล้ว รอช่าง บ่มีหม่องอยู่ บ่มีหม่องอยู่เนาะ มารายงานสถานการณ์คืบหน้า สภาวะอากาศมื้อ ณ ตอนนี้ คือบ่มีฝนบ่มีหยังแล้ว อากาศดีละพี่น้อง เบิ่งดู เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สมเจริญชาแนลแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า